สภาพยามแลงครับมื้อนี้ยามแลง อากาศเย็นๆ ฝนตกใหม่ๆ ครับ เมื่อวานนี้ฝนตกครับ แก่นทองฟาร์มฝนตก เข้าใจว่าตกกันทั่วพื้นที่ครับ อำเภอแก่งค้อ ชัยภูมิ อำเภอภูเขียวครับ อำเภอคอนสวรรค์ ตกกันทุกพื้นที่ เป็นที่น่าดีใจกับพี่กับน้องครับ เกษตรกร มีน้ำมีท่า ฝนตกลงมาก็เย็นครับ เย็นฉ่ำ เย็นชื่นใจครับพี่น้องครับ เบิ่งสวีทจัมโบ้ของแก่นทองฟาร์มครับพี่น้องครับ อันนี้แปลงนี่หลังจากตัด 2 อาทิตย์ได้ครับเนี่ย อาทิตย์หน้าตัดแล้วครับ บ่พอ 3 อาทิตย์แล้วครับ เอ้ย 20 มื้อครับพี่น้องครับ แปลงนี่นะครับ หนาๆ เลยครับ นี่ครับ 20 มื้อได้ครับเนี่ย 20 มื้อ อย่างดีแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาปลูกครับ สวีทจัมโบ้ครับพี่น้อง บ่อึดกินครับ ได้ประสบการณ์แล้วคุณนะครับ สูงๆ นี่ประมาณ 20 มื้อครับพี่น้องครับ พอถึงอันนี้ตอที่สองนี่พอถึง 20 มื้อครับพี่น้อง พอตัดแล้วครับ พอตัดแล้ว แต่ยังบ่ตัดครับ มันยังของเก่ายังบ่หมดเลยครับ พี่น้องเบิ่งของเก่าครับพี่น้องครับ พุ่นนะ ของเก่ายังเต็มอยู่ ยังตัดบ่หมดเลยครับ พุ่นนะครับ ของเก่าอยู่ฝั่งพุ่นครับ ตอแรกครับ เห็นบ่ครับ พื้นเขียวกับพื้นเหลืองๆ นะครับ เขียวๆ กับเหลืองๆ เห็นบ่ครับ เปรียบเทียบกันเบิ่งครับ อันเขียวๆ เป็นตอใหม่ 20 มื้อ อันเหลืองๆ นั่นเป็นตอเก่าประมาณบ่ถึง 60 มื้อพี่น้องครับ ประมาณ 60 มื้อพอดีครับ เพราะว่าตัด 40 มื้อ กับสวีทจัมโบ้ครับพี่น้องครับ นี่คือกำลังใจของคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ เห็นหญ้า เอาบักม่วงหน่วยนี่ก็มาตันทางเลยบัดนี้ โห ซีทูพี่น้องครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ